ได้เลย
เริ่มเลยครับ ขาวกิมอุดมสุขนะครับ แดงที่ muza นะครับ
เกลียดข่าวสดแม่งลงก็ลงสั้นๆเลย
อือหือ เดินคนเข้าล้าวเหรอ ไม่รู้ทำยังไงเอาต้องแก้แบบใหม่นะ แบบเก่าเบื่อแล้วแก้แบบคนเข้าล้าวอ่ะ เดี๋ยวเราแก้แบบใหม่ แบบโบราณไม่เอาแล้วเบื่อแล้ว
อ๋อ
ถึงบางอ้อถึงบางอ้อไง
แล้วมันเกี่ยวไหมพี่muza ว่าเรือตัวนี้ต้องมาหนุนแทงตัวนี้เกี่ยวใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเขาจะแทงเดี๋ยวเขาจะแทงเรือ
เรือของนี้
มันเป็นอนาคต
มันเป็นอนาคต เป็นแต้ม
มันเป็นล็อก เขาเป็นคนไม่ดีเขาชอบทำอะไรที่มันเป็นล็อก
มันเป็นอนาคต อื้อหือแต้มไม่น้อยอ่ะ คิดยังไงเนี่ย จะไปคิดยังไงเนี่ย คิดยังไงเนี่ยแต้มเนี่ย กินฟรีตัวไม่เป็นไรนะ
ลุกมาลุกใช่ไหม
มันเป็นแต้มอนาคตเรือวันเนี่ย
ไอ้คนอย่างนี้ตอนแรกแค่แทงนี่ไม่คิดว่ามันส่งคนมาลุกกินม้าด้วยอะไรเงี้ยเยอะแยะเลย
ส่งแล้วม้าขวามันง่ายมันบล็อกอยู่
ใช่
กินแล้วกินม้าตัวนี้อีกที
ได้ครับพี่
ได้ครับพี่เลย
เห็นว่าไปไวมากเลยนะครับเกมเข้าสู่กลางกระดานอย่างรวดเร็ว
โอ้โหลูกค้า เป็นแต้มอนาคต คิดแต่ก็ดีนะ ลูกค้า ไม่ดี เดินธรรมชาติดีกว่า เดินธรรมชาติมันเดินแบบนี้ เมื่อกี้ถ้ากินม้าเขาลูกค้า ลูกค้าก็ไม่เปล่าแต่ว่าก็ไม่ดี ไม่ได้เปรียบ ลูกต้องระวังศอกกลับด้วย
ไม่ทำให้เขากินที่เขาก่อนมากินเขากินเรือเขาก่อนแล้วค่อยมาย้ายมากดคอหรือตามมาเขาอ่ะ
นะ
ต้องกินก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวเขากินฉุดเรา
กินฉุดเหรอ
ถ้าเกิดเราย้ายมาเขากินเรือฉุดเราอ่ะ เราจะ
กินเรือฉุดก็ตีลุกนี่ดิ
อ๋อเฮ้ยตีลูกนี่จนเลย
ใช่
เออก็ดีนะงั้นไปเลยจี้เลยจี้เลย
จี้เลยไง
จี้เลยแล้วเขากินเราอ่ะ
เห็นแล้วเราก็ไม่เอาแล้วเราเห็นแล้วเนี่ย มันน่าให้ลูกค้าเหมือนกันนะ
ไม่รู้ว่าเรือดีกว่าม้า
มันน่าให้ลูกค้า ลูกค้าจะดีไหมให้ลูกค้า ให้ลูกค้า ลูกค้าไม่ดีเลย
ว่าบอกนี่4 นาทีกว่าเนี่ยเข้า เกมแล้วผม มันเร็วอย่างรุนแรง
อืม ดึงดีมากเลยเกมนี้ข้างโน้นอ่ะ โอ้โห ลุกเราทีแล้วก็เอาลงมาตาเดียวไม่เป็นไร
เข้ากินแล้วอ่ะเขากินแล้ว เอาออกไปคนกินแล้วเราเข้ามาแล้ว จับเข้าคนกินเลย ให้เขาแข่งเลย แต่ไม่เรือผมมากเลย
เราเลยกินได้ไหม
ดีมากเลยครับพี่ วินยูชนหนึ่งทำแล้ว
มียูชนเนี่ย เดี๋ยวเราเอาตัววางไว้เนี่ย จะได้สวยงามเวลาออกสื่อ
โอ้โห จะเข้าปลายแล้วเนี่ย
เข้าเกมไปเหรอ
มันไปอย่างจะตั้งด่วนพี่
โคนเข้าล้าวยังไม่ทำงานเลย โคนเข้าล้าวอ่ะ
มัน standby อยู่
แต่บายไง โคนก้าวล้าวไม่ทำงาน
ไม่ดีกว่าเข้าไปแล้วตามม้ามันจะต้องสับตีกระดานเลยนะ
ตาเดียว บังคับเรา อ๋อไปนู่นเลยเหรอ
ไม่แพงนะ
โอ้900จะทำงานแล้วนี่จะทำงานแล้ว
ลุกไปอยู่ก่อน
ผมไม่ลองนะ ก็สั่งม้าสับโคนอ่ะ
อย่างไรพี่
ใช่ไหมโหใช่ไหม
มันม้ากับคนเนี่ยไม่ใช่เหรอ เอาอีกแล้วพูดจาเหมือนเซลล์หลอกลวงอีกแล้ว
จะลงลงไง ก็เขามีสองตัวน่ะ ไม่เห็นเหรอน่ะ เขามีสั่งม้านะเราไม่มีม้านะ เฮ้ยเอาแล้วสิ
เฮ้ยอันนี้ดิอันนี้ดิเดี๋ยวได้สมฟันฝ่าพี่มูตราชักไม่ค่อย
ลุก
ชักไม่ค่อยดีแล้วตอนแรกนี่แดงดูดีแล้วแต่เดี๋ยวขาวขยับตรงนี้แดงโอเคอยู่
ใช่
ไม่ใช่ขาวขยับตรงนี้ไอ้แดงแดงไหวอยู่แดงไหวอยู่ ดีงามมากนั่นแหละกินอัดเข้าไป
ดีมากดีถึงดีมากว่ะ
พี่มูตราเขาไม่ไหวแล้วนี่
อ้าว ยอมยอม
โอ้ยนี่มาสองดอกเลย
เขาเรียกตะบองคู่
แต่ก็เหมือนเขาเอาทีเดินให้น่ะเขายอมซื้อแค่ทีเดินเราแต่
ซื้อทีเดินเออพูดดีเนี่ย
ที่แต่มันไม่ดีดิเวลาเราเหลือด้วยมันไม่ใช่แค่เขาเดินเร็ว
ซื้อทีเดิน ซื้อทีเดินไง พูดดีนะเนี่ย
โอน
คำนี้ดีมากเลย ซื้อทีเดินไง
โอนเราไปติดไอ้เหี้ยครับ
กินเรือขึ้นไปเลย อยู่แล้วม้ามัน
อย่างเงี้ยโอเคอยู่
ดีอยู่ไง
เอาเรือฉาดเข้าไปทีนึง
ตีเหรอ
ก็ตุ๋ยขุนหนักขุนแดงก่อนทีนึง
ดูเรือเขาไม่ลง
เอาขุนแดงล่องนี้ได้ล่องม้าอยู่ ไม่ได้หรอกเขา
ลองมาใช่ไหม
ไม่ใช่คนดีต้องอัดตูดด้วย
ถูก
จับเด็ก
เฮ้ยโอ้โหแต่นี้
นี่ไม่กินก็กินนะกินให้หมดเลยแล้วไล่ไป
คิดได้ไงวะเนี่ย
อะไรที่ดีมากเลย
คิดได้ไงวะแต้มนี้
เขาไม่มีแรงน้ำมันหมดยานะอย่านะโอ้โหไม่ทำตัวอย่างนี้
เฮ้ยเอาอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยใจเย็น
คิดได้ไงเนี่ย
เราสามารถตุ๋ยเขาอีกทีได้นะ อับน้ำเบียนลุกร้อยอยู่นั่นแหละนี่รู้จักไหมวิชาหน้าทน ลุกเข้าไปอีก ให้เซโลงามไปเลย
กินเลยพี่
ถูกต้อง
ไม่ดีลุกจะดีกว่า
ดี ผมเห็นด้วยคำนี้
โอเค เห็นด้วยว่าก็จะได้มาได้
อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
แต่ก็ดีนะ
ปล่อยมือ
เป็นคนที่แย่มากอะ
บังคับไง ลุกบอกให้ปล่อยมือ
เฮ้ยอย่าตัวนั้นอย่าตัวนั้นเราไม่ชอบเราอยากรวยเหขึ้นไปขึ้นไป
นี่ขึ้นมาตอนนี้ เออก็มีคือไม่จะขึ้นมาตอนนี้กันโอ้ยลุกข้าง โอ้ชีวิตรันทดเนี่ย ต้องหนีแล้วกูเรืออยู่ได้ไม่นานชีวิต อยู่ได้ไม่นานเรือต้องไปกันแล้ว
อาจจะอูแพ้นะ
ไม่แพ้ไม่แพ้ ไม่ให้กำลังใจแกนี่
โอ้โหมันเข้าล็อกเลยไม่หงายเข้าล็อก
ไม่ให้กำลังใจอีกแล้ว
ล็อกนี่เดี๋ยวต้องแก้ล็อกนี้ของพี่เขาก่อนนิสัยไม่ดี
ไม่คุ้มเบี้ยเหรอ
นะเอาอะไรไปคุ้มมันพี่
บอกคุ้มไม่ได้ใช่ไหม ผมจะกินเบี้ยแล้วก็แล้วแต่นะ
ทำยังไงอย่างน้อยฟันโคนได้โอเค
อืม
เฮ้ยเอาไม้จับโคนเลยไหม
จับเนี่ย
เออไหวอยู่เอาเลยเอาเล็งโคนเลย
สับเลย
ไอตัวที่ดีคือโคนตัวเดียว
สับโคนเลยใช่ไหม
ไม่รู้หนูไม่รู้
สับโคนเลยใช่ไหม
ถอยมาเลยสะบัดจับสับโคนเลยแล้วตัดเบี้ยให้หมด
สับโคนเลยใช่ไหม
เราต้องทนได้เลยเราเบี้ย
ไป
โอ้โหเป็นแผนที่
คนดีๆ
ผมนึกไม่ถึงจริงๆเลยเนี่ย
เขาทำกัน
ผมนึกไม่ถึงนี้เรื่องแผนเนี่ยจริงๆนะเนี่ย
เขาเริ่มงกแล้ว กดเลย
ผมนึกไม่ถึงจริงๆนะแต้มแบบเนี้ย
เฮ้ยทำไมเขาทำอย่างนี้
กิน
ชักไม่ดีแล้วชักไม่ดีแล้วชักไม่ดีแล้ว
รู้จักไปลองมันไปต่อได้ไงเนี่ยนะ
ชักไม่ดีแล้วชักไม่ดีแล้ว
ไปลองกันจริงเนี่ย
มีกี่เบี้ยนะสามเบี้ยเหรอ
สามเบี้ยเป็นหมด
นะเป็นหรือเปล่า
สามเบี้ยเป็นหมด
นิสัยไม่ดีแล้ว
<laughs> แต่ไม่ดี
แต่ถ้าไม่กินแล้วมันคงจะแพ้เลย
กิน
เออไอเนี่ยจะแพ้เบียดอะไรเงี้ยก็โอเคก็ว่ากันไป
แพ้เบียดไง โอ้โหจะคุ้มไงวะเนี่ย
ไม่รู้ไม่ต้องคุ้มหรอกพี่
ว้า
เยี่ยมมาก
หลายยิ่งกว่าเสือเหนียวยิ่งกว่ายุง
ไม่แพ้กิน 100%
อือหื
เพราะเรามีแต่เบอร์ที่กอดอยู่นี่ไง
อ
ถ้าจะปลูกก็ไม่เป็นไร
กินหนึ่งตัวล่ะไม่เป็นไรหรอก
ปลูกเราก็ยังรอดอยู่แต่เรามีประกันอีกตัวหนึ่ง
อ๋อโอเค อย่างนี้ได้เลย
เอาได้พอดีก็ได้
อย่างนี้ได้อย่างนี้ได้
ไม่ต้องมาเลยกับผมนี่เอาเข้าไปเลยกินลุกเข้าไปเลย
อย่างนี้ได้อย่างนี้ได้ เพราะผมเหลือเบี้ยผูก
ไม่เป็นไร เหลือเบี้ยอะไรก็ไม่รู้ตัวหนึ่ง
โอ้โหสบายมากอย่างนี้มันละ อย่างนี้มันมาก
ไม่ต้องกลัวน้องพี่นั่งอยู่ข้างหลังไม่ <laughs> ต้องไปกลัวใครจมูกกระเทียม
อย่างนี้มันมากเลยเกมเนี้ย
หงาย หงายอย่างเดียว
เกมนี้มันมาก
หงายอย่างเดียว
ลุก
หนีขึ้นไป
เกมแบบนี้มันมาก
หนีก็อยู่หนีก็อยู่
หนีนี่ไม่ได้เอาลง
ไปหนีไปผูกเบี้ยเราก็ได้ง่ายๆหงายก่อน
เกมแบบนี้มันมาก
ไม่หงายกลับมา ให้ก่อนก็ได้ ลุกลุกตอนนี้ให้ลุกก่อน
เฮ้ย
ลุกก่อนดีกว่าลุก
ลุกเลย ลุกเลยต้องลุกเลยเขาปิดไม่ได้
ลุกให้ ลุกให้กับใครก่อน
เขาปิดไม่ได้
เฮ้ยโอ้โหร้ายว่ะ
ลุกเราลุกไม่หยุด
ปิดได้ไหม
แล้วเราก็เอาเบี้ยหงายเราตบขึ้นมาไม่ให้เบี้ยหงายเขาลง แล้วเดี๋ยวก็เรือขวางคอไว้ไม่ให้ผมเข้าคอ
ไปเนี่ย
ดีมากเลยพี่เป็นแต้มที่เซียนนิยมทำกันตั้งแต่โบราณ เบี้ยหงายตายไว้
เฮ้ยเดินได้ไงวะคิดได้ไงวะเนี่ย
เอาเลย ขยับเรือมาดิ
อย่ามาตรงกันนะ
เรือ
เอาละสวดไป
แล้วก็นับด้วยขวางไว้ที่คอนี้
วางไว้วางไว้
นั่นแหละ
สวดไปสวดไป ปัจจัยไม่มีนะหนึ่ง
ขึ้นไปหาเขาเลยอย่าไปกลัว
นับเลยนับเลยนับเลย
นี่หยอดเข้าไป
สอง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกันได้ เพราะเราไม่โกงหรอกถ้าไม่เผลอเราอ่ะ
สาม
ไม่พี่เดี๋ยวพวกเราลืมเอง
อ๋ออ๋อ
เดี๋ยวมันไม่มีคนนับแล้วมันก็เริ่มใหม่เอาตกลงมันเอาสีได้ไหมวะ
ไม่เป็นไรพี่สามแล้ว
สมาธิจะได้เต็มที่
สี่
ไม่เดินไม่ดีมันแพ้ได้นะถ้าเราเดินผิด
เบี้ยมันคงกัน
ห้า
มาตะเกา
ไม่เก่าแล้วพี่ตาเก่า
รูดเรือไปทางนู้น ไม่เป็นไรถ้าลุกเข้าติดยกขึ้นไป
ลุกก็ไม่เจ็บไม่เจ็บ
หก
ลุก
ยกขึ้นไป
นี่เลยเหรอ
เท่าไหร่แล้วเนี่ย6 วัน
หกแล้ว
เดินแล้วไป6 แล้วก็รูดเรือกลับมาข้างนี้
คิดได้ไงเนี่ยคิดได้ไงเนี่ยทำแบบเนี้ย
ไปลงมา
เท่าไหร่เนี่ย
แต่
แปด
วิธีก็คือเวลาพี่เขาเดินทีเราก็นับที
เก้า
เราเดินแล้วก็นับทีแม่งเราคุยต่อ
วิธีการเนี่ย
มันเป็นเทคนิคเดี๋ยวท่านผู้ชมจะเรียนแบบไม่ได้
ลุก
สิบ
ไป ทำอะไรโยกกินตรงนี้แหละทั้งวัน
เอ็ด
เดินดี
สอง
เรือไม่คงกันนะ
อุ้ยเหลือปีศาจปีศาจ
สาม
นั่นแหละอยู่คลองนั่นแหละ
ลุก
ห้า
เรืออย่างเดียว
หก
อย่าเทลี่มันทำอะไรมันเปลี่ยนแปลงเนี่ยโดนกินฟรีเลย เดี๋ยวเราจะต้องปล่อยเจ้าเรือไม่ผูกอีกนี่
เจ็ด
ต้องเก็บอะไรนะเก็บคอนเทนต์เอาไว้นี่ ให้ท่านผู้ชมอยากติดตามเรานะเอาแค่นี้ก่อนเราก็หนีแบบแจกง่ายไปก่อน
แค่นี้เราเนี่ย
เขากินเขากินนี่เอาขุนเขากิน
กินเลยเหรอ
เขากินเขามากดเราถอยอีก
เจ็ด แปด
แล้วเวลาซ้ำก็บอกพี่กูตาครบ3 ครั้งแล้ว
เฮ้ย
มานี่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 
เอาเหรอ
อย่างนี้มาคลองนี้ได้อย่างนี้มาได้
โอ้โหรอดไป
ใช่
มันต่อเรือนี่
นะ
อ๋อพี่ก็นึกว่าเราจะไปต่อเรือนะ
สุดยอดเลยพี่ขอบคุณมากที่แนะนำ ไม่ดูเด็ดแค่ไม่ธรรมดา
มือต่อเลยจบเลยเสมอแล้ว
แล้วไหนเสมอแดง
ทีนี้ต่อเรือเสมอ
เอาเรือฟรีครับพี่
เก้ากลับคลองเดิมมา
กลับคลองเดิม
กลับคลองเดิม
กลับคลองเดิมด้วยเหรอ
เดี๋ยวลุกเรา
เขาลุกอยู่แล้วแหละเอา
เรือสิ
กลับมาเลยที่แบบตีนา
เข้านี่เข้านี่
เท่ากันเพราะตอนนี้กลับมาตอนนี้ได้ทีแล้วแต่
เข้าทางนี้ดีกว่าติดเรือไว้
แน่นะ
ของพี่กี่ลูก
เอ้า
เฮ้ย
โอ้โห
เอาเผื่อเดินขุนมานี่อ่ะเนี่ย
โอ้ย